คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ SAMURAI Channel กลับมาพบกันอีกครั้งกับกระผม ชิน เรื่อง KimetsuNoYaiba หรือดาบพิฆาตอสูรเนี่ย จะดำเนินเนื้อเรื่องไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอสูรและกลุ่มพิฆาตอสูร กระผมก็เลยมาเล่าถึงจุดกำเนิดของอสูรตนแรก อย่างคิบุสึจิ มุซัน และตระกูลขั้วตรงข้ามที่ริเริ่มกลุ่มพิฆาตอสูรอย่างตระกูลอุบุยาชิกิ ซึ่งกระผมจะพยายามลำดับให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปฟังกันช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์เพื่อที่กระผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปกันต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ขอเริ่มจากเรื่องราวของ Muzan กันก่อนเลยนะครับ Muzan เนี่ยเกิดมาเหมือนกับตายเลยนะครับ เขาไม่หายใจและไม่มีชีพจร แต่ในระหว่างพิธีเผาศพนั้น เขาก็เกิดร้องขึ้นมา และรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างคนป่วยมาตลอด ต้องคอยรักษา และถูกวินิจฉัยว่าจะตายภายในอายุ 20 ปีแน่นอน แล้วก็มีหมอผู้มีเมตตาในยุคเฮอันพยายามยืดอายุขัยของ Muzan แต่ก็ถูก Muzan นำมีดพระปักเข้าไปที่หัวของคุณหมอ เพราะเข้าใจว่าอาการของตนเองทรุดลง หลังจากคุณหมอตายลง เขาก็เริ่มแข็งแรงขึ้น เขาสามารถรับรู้โดยสัญชาตญาณได้ว่าแสงอาทิตย์จะทำให้เขาตาย ซึ่งทำให้เขารู้สึกเสียหน้าสุดๆไปเลยล่ะครับ ถ้ามาลองคิดว่านอนป่วยตั้งแต่เด็กยันโต ก็คงอยากไปวิ่งเล่นกลางแสงแดดอย่างคนอื่นบ้าง แต่พอแข็งแรงแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ คงเศร้าน่าดูเลยนะครับ ผลข้างเคียงอื่นๆก็คือเขากระหายเลือดเนื้อของมนุษย์ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรสำหรับเขา เขากระหายความเป็นนิรันดร์ที่สามารถเอาชนะทุกอย่างได้รวมถึงแสงอาทิตย์ด้วย เขาจึงเริ่มพิจารณาหาสูตรยาที่หมอคนนั้นใช้รักษา แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองเท่านั้น ยานั้นมีชื่อว่าดอกฮิกังสีน้ำเงิน เขาไม่แน่ใจว่ายานี้ต้องใช้ดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินจริงๆหรือเปล่า หากมีจริงแล้วล่ะก็ มันถูกปลูกที่ไหนกัน ดูเหมือนคนที่จะรู้เรื่องนี้ดีมีเพียงหมอที่เขาฆ่าไปแล้วเท่านั้น เขาจึงเริ่มทำให้คนอื่นกลายเป็นอสูร เพียงเพื่อสองเป้าหมายนั่นก็คือ เพื่อให้เหล่าอสูรเป็นเหมือนกล้องวงจรปิด หาดอกฮิกังสีน้ำเงิน และเพื่อหาอสูรที่เอาชนะแสงตะวันได้ ซึ่งนั่นก็คือเนซึโกะจังยังไงล่ะครับ <laughs> เนซึโกะจังของผม คราวนี้ตระกูลอุบุยาชิกิเกี่ยวข้องยังไงกับ Muzan กันแน่นะ ถึงได้ก่อตั้งกลุ่มพิฆาตอสูรขึ้นมา หลายคนคงจะเดาถูกกันบ้างแล้ว จากอาการป่วยของ Muzan เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ กับอาการป่วยของอุบุยาชิกิคากายะ ที่มีลักษณะคล้ายกัน ว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ จากหนังสือเล่มที่ 16 ตอนที่ 137 อุบุยาชิกิได้กล่าวไว้ว่าในช่วงที่ตระกูลอุบุยาชิกิกำลังจะล่มสลาย เพราะทายาทแต่ละคนเกิดมาไม่สามารถมีอายุได้เกิน 20 ปี ก็มีนักบวชมาบอกว่าตระกูลถูกสาปเพราะให้กำเนิดอสูร ซึ่งจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อทุ่มเทเลือดเนื้อและจิตใจกำจัดมันซะ ตระกูลจึงจะได้ไม่สูญสลาย หลังจากนั้นตระกูลอุบุยาชิกิก็จะแต่งงานไว โดยรับลูกสาวจากตระกูลนักบวชมาแต่งงานด้วยเพื่อให้อายุยืนขึ้น แต่ถึงจะมากกว่า 20 ปี แต่ก็ไม่มีใครอายุเกิน 30 ปีเลย เมื่อเราอ่านมาถึงตรงนี้ก็จะถึงบางอ้อเลยว่า Muzan เนี่ยเขาเกิดมาจากตระกูลอุบุยาชิกินั่นเองทำให้คนในตระกูลต้องออกมารับผิดชอบต่อสังคมโดยการก่อตั้งกลุ่มพิฆาตอสูร สั่งสมปณิธานของรุ่นสู่รุ่นนับพันปีเพื่อกำจัดอสูรและ Muzan อุบุยาชิกิคากายะเป็นผู้นำกลุ่มพิฆาตอสูรคนปัจจุบันในเรื่อง มีความสามารถในการรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าพูดด้วยเสียงพิงนอยส์คือเทคนิค
おはようみんな。
การพูดด้วยความถี่ต่ำ
今日はとてもいい天気だね。
ที่มีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายเช่นเดียวกับเสียงฝนพรำที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจ และเกิดการคล้อยตามได้ง่าย และยังให้ความเคารพนักดาบทุกคนจากใจจริง โดยการติดต่อรับฟังเรื่องราวของนักดาบ จำชื่อนักดาบได้ทุกคน และหมั่นไปเคารพหลุมศพของนักดาบทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในขั้นไหนก็ตาม เขามีวิสัยทัศน์ของการเป็นผู้นำที่ดี เขาไม่ให้เสาหลักมาคอยอารักขา เนื่องจากเขาคิดว่าเสาหลักคือผู้ที่มีความสามารถและการฝึกฝนที่ดีมาก หากส่งออกไปปฏิบัติภารกิจจะช่วยเหลือผู้อื่นได้มากกว่าการนำมาทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน เมื่อ Muzan เผชิญหน้ากับอุบุยาชิกิคากายะในคฤหาสน์ คากายะก็ได้เอ่ยถามถึงความใฝ่ฝันของ Muzan และบอกว่า Muzan เข้าใจคำว่านิรันดร์ผิดไป ความเป็นนิรันดร์ไม่ใช่การไม่แก่ไม่ตาย แต่เป็นความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่แม้มีคนล้มตายไปกี่คน ความมุ่งมั่นนั้นก็ไม่ได้สูญสลายไปแต่อย่างใด หลังจากนี้เองที่ทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญของตระกูลอุบุยาชิกิ หากทุกคนยังจำได้ คากายะ สามารถรู้อนาคตล่วงหน้าได้ ย่อมรู้ว่า Muzan จะมาปลิดชีพตน จึงวางแผนที่จะระเบิดคฤหาสน์เพื่อเรียกเหล่าเสาหลักและถ่วงเวลาฟื้นฟูร่างกายของ Muzan ให้ได้นานที่สุด ซึ่งนั่นก็แปลว่า อุบุยาชิกิ อามาเนะและลูกสาวอีก2คนของเขาก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าตนจะต้องตาย แต่กลับทำตัวตามปกติไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวความตายอันใกล้ใดๆให้ Muzan รับรู้เลย ในระหว่างนั้นเอง อุบุยาชิกิ คิริยะ ในวัย8 ขวบก็เริ่มดำรงตำแหน่งแทนผู้เป็นพ่อ สั่งการกลุ่มพิฆาตอสูรต่อทันที แม้จะอายุยังน้อย และเพิ่งสูญเสียพ่อแม่และพี่สาวไป อุบุยาชิกิ คิริยะ มีความสามารถในการนำภาพออกมาจากความทรงจำ เมื่อรวมเข้ากับมนต์อสูรโลหิตของยูชิโร่ ทำให้สามารถเขียนแผนที่ปราสาทไร้ขอบเขตของนากิเมะได้จนสมบูรณ์ และสามารถบอกทางให้แก่นักดาบได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง Muzan และตระกูลอุบุยาชิกิ เข้มข้นมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรแนะนำกระผมก็บอกกันบ้างนะครับ ช่วงนี้บ้านเรามีอากาศแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ กระผมเป็นห่วง สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook Instagram Twitter SAMURAI Channel อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้นะครับ กระผมชินคุงขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Oops.